สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์ แชมพู
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
ขอต้อนรับกลับมาใน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงครับเมื่อสักครู่เราได้ทดลองทานไอศกรีมที่เป็นยาไปเรียบร้อยแล้ว โดยฝีมือของคนไทย และเป็นชายหนุ่ม วันนี้มีอีกหนึ่งชายหนุ่มคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อ เป็นชายหนุ่มผมสั้นท่าทางสุภาพเรียบร้อย ที่มีชื่อว่าคุณวีวีรยุทธ์บุญมา เขาทำแยมครับคุณผู้ชม เดิมทีคุณวีเนี่ย ทำงานอยู่ในเครือโรงแรมโอเรียนเต็ลที่พวกเรารู้จักกันดีในแผนกเบเกอรี่ จึงได้เรียนรู้วิธีของการทำแยม เขาเคยคิดครับว่า เอ๊ะ ทำไมจะต้องทำแยมจากผลไม้ที่นำเข้าจากต่างประเทศ จริงๆ ผลไม้ในเมืองไทยก็มีเยอะแยะมากมาย อย่างมะม่วง สับปะรด ลูกหม่อน อย่างนี้ หลังจากได้อีกสามปี เมื่อเขาได้ออกมา เขาก็ได้ทดลองทำแยมเป็นของตัวเอง นี่คือแยมที่สุดยอดมากๆ เขาใช้ชื่อว่า TastyHerb แยมโฮมเมดที่ทำจากวัตถุดิบท้องถิ่นไทย ผมอยากให้ผู้ชมรู้จักเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ ผู้ชายที่เขาคิดว่าการทำแยมคืองานศิลปะ คุณวีวีรยุทธ์บุญมาครับ
สวัสดีครับ คุณอาร์มวิบูลย์และผู้ชมรายการ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงทางช่อง สาม นะครับ ผมเชฟวีหรือวิรยุทธ์บุญมาเจ้าของร้านแยมโฮมเมด TastyHerb ของเชียงใหม่นะครับ ซึ่งแต่เดิมนะครับผมทำงานอยู่ที่แผนกเบเกอรี่ของโรงแรมในเครือโอเรียนทัลนะครับ แล้วก็ได้รู้กรรมวิธีต่างๆในการทำแยมมาได้ในระดับหนึ่งนะครับ โดยหลักๆนะครับ แต่เดิมจะใช้เป็นผลไม้นำเข้าต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็เกิดความถามในใจว่าทำไมผลไม้ไทยของเราจึงไม่ค่อยเป็นที่ต้องการเท่าไหร่ ตัดสินใจลาออกงานมาก่อนนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าอยากจะมาสานฝันนะครับ ตัวเองอยากจะใช้เป็นวัตถุดิบของไทยเรานะครับ เอามาทำรูปแบบ ที่เป็นแยมบ้างนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ผลไม้หลักๆเราก็จะใช้เป็นผลไม้ที่อยู่ในประเทศไทย อย่างเช่นตัวมะม่วงเราจะมีเยอะมากนะครับ แล้วก็ตัว แอปเปิลสตาร์หรือแอปเปิลพื้นเมืองก็มีครับ แล้วก็รวมไปถึงลูกมัลเบอรี่ต่างๆ ซึ่งถือว่า ประเทศไทยของเรามีวัตถุดิบแบบนี้เยอะมากนะครับ เราก็อยากจะนำมาดัดแปลงให้เป็นแยมในรูปแบบที่เราวางแผนเอาไว้นะครับ พอเริ่มขายครั้งแรกนะครับ ทุกคนก็ก็เริ่มสนใจมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะชาวต่างชาติก่อนนะครับ ซึ่งประเทศไทยของเราจะไม่ค่อยมีแบบ คนที่ทำแยมที่จะใช้เป็นผลไม้ไทย เป็นหลักนะครับ แยมทุกตัวนะครับ เราก็จะใช้เป็นวัตถุดิบที่อร่อยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีรสชาติหวานเปรี้ยวนะครับ ให้ให้มีความครบรส แยมของเรานะครับ เนื้อแยมลักษณะต่างๆนะครับ เราจะอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าอยู่ในปริมาณ ผลไม้ที่เยอะเมื่อเทียบกับแยมท้องตลาดอื่นๆนะครับ วัตถุประสงค์ที่การทำแยมก็คืออยากให้คนรุ่นใหม่ของเรานะครับ รู้จักผลไม้พื้นบ้านของไทยให้มากขึ้นนะครับ ซึ่งโดยร้านของเรานะครับ ไม่ได้มีเฉพาะแยม จำเพาะชนิดเท่านั้นนะครับ เราก็ ใช้เป็นตัววัตถุดิบอื่นๆมาอย่างเช่นตัวดาร์กช็อกโกแลตนะครับ ตัววานิลา เพื่อให้รสชาติของเราออกมาได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งโดยพื้นหลังของเรานะครับ ก็คือเป็นแยมที่เราผลิตออกมานะครับ ซึ่งหน้าร้านของเรามีประมาณอยู่ สามร้อย รสชาตินะครับ โดยแยมทุกอย่างนะครับ ก็เหมือนศิลปะนะครับ ต้องพิถีพิถันในการปรุงแต่งต่างๆนะครับ จะต้องค่อยๆทำนะครับ ต้องมีความละเอียดละออในการทำนะครับ ที่สำคัญนะครับ คือต้องอาศัยความสะอาด นะครับ เพราะแยมนะครับ สามารถอยู่ได้เป็นระยะเวลาที่นาน เพราะความสะอาดนะครับ ในการสเตอริไลซ์ต่างๆ หลักๆอะครับ ลูกค้าจะชอบเป็น เป็นแยมผลไม้ที่แปลกๆนะครับ อย่างเช่นลูกตะขบเราก็มีนะฮะ แล้วก็ อ่าเป็นแยมตะกอท้อนต่างๆนะครับ ซึ่งไม่มีเฉพาะแยมพื้นบ้านเท่านั้นนะครับ บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ต่างๆเราก็มีนะครับ แล้วก็รวมไปถึงแยมรสชาติแปลกใหม่ เช่นตัวข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ตัวลิ้นจี่กุหลาบ ซึ่งจะมีดอกไม้แอดเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งลูกค้าก็ชื่นชอบมากเลยทีเดียว แยมของเรานะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปทานกับขนมปังเท่านั้นนะครับ แยมของเราออกแบบให้ละลายในน้ำง่ายนะครับ สามารถเอาไปชงเป็นเครื่องดื่มประเภทโซดานะครับ หรือเอาไป mix กับสมูทตี้ หรือจะ on top กับโยเกิร์ตต่างๆ สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากฝากให้ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ติดตามแยมและผลิตภัณฑ์ดีๆของเราได้ทางช่องทาง Facebook หรือ Instagram TastyHerb ได้เสมอนะครับผม
และคุณผู้ชมลองไปชิมดูคุณผู้ชมจะยอมรับได้เลยว่าแยมของคุณวีนั้นอร่อยจริงๆช่วงหน้าผมมีเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันกับสุภาพสตรีที่ใช้ช่วงเวลา สองปีที่ผ่านมาที่เราอาจจะลำบากกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เขาได้สร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาได้ และดังมากๆหลายคนคุ้นเคยกับกระเป๋าที่เป็นไก่ทั้งตัวเลยนะครับ เราจะมาพูดคุยกับคนที่สร้างแบรนด์นี้กัน บี วาย จากอีสานสักครู่หลังโฆษณา